มาแล้วเว้ยแชท มา ไปวันนี้เรามาปั้น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง กันนะ โอ้โหไม่ครับไอ้หนู ไอ้หนูครับ ตกใจหมด <laughs> ไอ้เหี้ย ขึ้นไปกูตกใจเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้สัส สติกูจะหลุด
Smoke barrage ready.
ขอแค่กระสุน ว้า เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงจะโผล่ทำไมวะ มึงไม่รอดหรอกมึงนอนอะ หุยเหี้ยกูเก่งจังวะ ข่มขวัญข่มขวัญกูไม่ยิงไม่โดนกูยิงข่มขวัญ ให้แบบศัตรูมันขวัญเสียไง เชี่ยวันนี้กูเข้มจังวะ แม่ยิ่งกว่ากาแฟอีก
Strategic beacon ready to deploy.
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูฮิวเมงไม่ต้องถึงหมอเพื่อน อุ้ยเชี่ย มึงอีกแล้วเหรอเชี่ย ขยันล่วงจริง ไป กูจะกดไอ้เหี้ย เชี่ยมันต้องต้องต้องแบบต้องมีเพลงแล้ววะ แค่นี้พอไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไลฟ์กูบิน
Take my flow, I take they ass for ransom.
ปึ๊บ
I know that I'm gone. They see me blowing up, now they say they want some. I got two twin guns. I see two twin ops, leave them on the bed. I got
เชี่ยวันนี้กูเข้มยังวะ
black, I got white, what you want? Ghost and hop up in a fan, uh, I know I'm about to. Oh, I take they ass for ransom. I know that I'm.
หมอกระสุนหมอ
Is their last line of defense.
หมอกระสุนกูไม่มีแล้วครับหมอ
Roger that. Artillery barrage incoming.
ไม่เห็น หมอไม่เห็นหมอไม่เห็น ออกมาดิ
The enemy has taken over objective. A big win. Operation accomplished. Solid.
เฮ้ยแต่ตอนนี้แม่งยิงมันจัดแปดสิบเอ็ดตัว เฮ้ยทำไม scope กูไปไหนอะ
Make it clear. They're not
หรือว่า scope มันเล็กจนไม่เห็นวะ
Secure each
โอเคยังอยู่
by one.
แสดงว่ามันเล็กมากเลยเนี่ย
Smoke barrage ready.
หมอ เจ้าไหนวะ อย่าบอกนะที่รูเล็กๆอีกแล้วอะใช่ปะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่ หมอ ขอบคุณครับ ตีได้แล้วตรงนี้ตีได้แล้ว ควยกูตายแล้วมั้งไอ้สัตว์โยนเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย <laughs>
Artillery barrage ready.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Enemy objective marked. Regroup and take it down. Allied troops neutralizing objective Bravo one.
ไอ้เหี้ยเอามึงใครเนี่ย เหี้ย เฮ้ยหมอไอ้พึ่งโอ้โหหมอตายเฮ้ย
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
มึงเอาปืนกันมาด้วยไหมเนี่ย โอ้โหแม่มึงอะครับหลอกกูลงมาไอ้เหี้ย
Break through enemy lines or we risk losing. The enemy is attacking Objective Bravo one. Allied troops launching an assault on Objective Bravo two. Come to support. Clear the area! Objective Bravo two clear. Press on. We have taken control of a critical objective. Press the attack. The enemy's defense was stronger than expected.
เอาหวยเอ้ยไม่ทันอุ้ยเชี่ยอู้อู้
Fall back.
เชี่ยอะไรผ่านหัวกูไปเต็มไปหมด โอ้โหสวัสดีครับพี่ใหญ่ โอ้ ไปตัวมึงขาดอะ โอ้โหแค่นี้กูก็จะตายแล้ววะมึงดูดิ เหี้ยอะไรครับเนี่ยไอ้สัส ทั้งหน้าทั้งหลัง ตัวนี้มันไปได้ปะ ไปได้นี่หว่า
Smoke barrage ready.
ไปไม่ได้ โอ้โหเหี้ยปลาผิดจุด
กูแค้นไอ้เหี้ย
เออเอามาดิหมอ แล้ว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 กูด้วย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 หมอหมอ <laughs> แหวหลังบ้านกูแน่นไอ้เหี้ยจะมาเอากูเหรอ ใครแม่งสแกนนักหนาวะไอ้เหี้ย อ้าเหี้ยเข้าไปก็เจ็บข้างนอกก็เจ็บ อ้าป่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเข้าไปก็เจ็บข้างนอกก็เจ็บ ไอ้เหี้ยเราถอยไปตรงไหนอีกวะ ถ้าเราไปอ๋อตรงนี้ กูโคตรเกลียดเลยไอ้เหี้ย เดินกันยุบยับยุบยับเลย วู้ วิ่งก่อน เติมไหมเพื่อนเติม อ่า โอ้ยเหี้ยลึกลึกเกินลึกเกิน คุยเถอะคุยครับคุยครับ ไปแล้วครับน้องชาย อุ้ย ไอ้เหี้ยมึงมาไงเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยหัวจะขาด โอ้ยเหี้ย ปลายกระสุน ปลายแม็กพอดีเลยอะ ฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยมุมอร่อยมึงดูมันยิงมาหลายตัวเลย
Artillery barrage ready.
อุ้ยสัตว์หายหมดกูอยู่กับใครอ่ะ
The enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector. One.
Strategic beacon ready to deploy.
The enemy didn't break our line. Our defensive position holds strong. Operation accomplished.
<sighs> ป่ะวันนี้เราไปละเจอกันครับแชทเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย